สวัสดีค่ะหมูหวานเองนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีเลยนะคะ ว่าหวานเนี่ยเป็นอินฟลูนะคะ ที่จะต้องไปงานอีเวนต์อยู่เป็นประจำนะคะ บวกกับหวานเนี่ยรับเป็นนางแบบสีผมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยผ่านการกัดทำสีมาเยอะมาก โดนความร้อนอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อนๆหลายคนสังเกตเห็นนะว่าเฮ้ยทำไมผมเนี่ยถึงยังได้ดูสุขภาพดีอยู่ทำไมผมถึงดูหนาลูกผมเยอะได้แบบนี้นะคะ เอาจริงๆมีช่วงหนึ่งนะคะที่หวานเนี่ยผมบางผมร่วงคือจิตตกมากนะคะ แต่ว่าโชคดีนะคะที่หวานเนี่ยได้เจอกับตัวนี้ค่ะเพื่อนๆเขาเป็นเซรั่มนั่นเองนะคะ นี่เลย HBalanzeSerum นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มนะคะที่ช่วยเราในเรื่องของการปลูกผมนะคะกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนั่นเองนะคะ รวมไปถึงช่วยในเรื่องของการบำรุงผมให้แบบผมดูหนาแล้วก็ดูมี volume นั่นเองค่ะ ด้านในเขาก็จะเป็นเซรั่มแบบนี้นะคะ มากับขวดแบบนี้นะ หวานใช้มาเป็นประจำรู้สึกว่าเออผมดูหนาแล้วก็ลูกผมเนี่ยคือขึ้นเยอะขึ้นนะคะทำให้หวานรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะทำให้หวานเนี่ยมีเส้นผมที่แข็งแรงนะคะ ทีนี้เนี่ยไม่ว่าช่างจะทำทรงไหน แสกข้างไหนแสกกลางแสกข้างเนี่ยก็แสกได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าผมเยอะมาก
สำหรับตัวนี้นะคะใช้วันละสองครั้งเช้าเย็นเป็นประจำค่ะ สองถึงสาม เดือนเนี่ยก็เริ่มเห็นผลแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดนะคะ อย่างเช่นสเต็มเซลล์แอปเปิลแพลงก์ตอนนะคะ แล้วก็สารสกัดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ปลอดภัยแล้วก็ได้รับอย.ไทยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มีความอ่อนโยนสูงสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ
ขนาดหวานเนี่ยที่โดนสารเคมีโดนความร้อนมาเยอะๆเนี่ยเขายังเอาอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาผมบาง ผมร่วงเส้นผมไม่แข็งแรงดูไม่มี volume ลีบแบนต่างๆเนี่ยหวานแนะนำนะคะให้ใช้ตัวนี้เลยค่ะ HBalanzeSerum ค่ะ